สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้พาพี่น้องมาจัดลาบเป็ดครับพี่น้องคิดอยากกินลาบเป็ดครับสดร้อนๆนะครับคือสิมีแฮงแท้ซะเดะนี้เลยนะครับผมมีต้มเป็ดมานำนะครับในเฟรมอาจสิบ่เห็นปานใดนะพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็มีลาบเป็ดผักเฮามีนี่เลยนะครับผมใบมะกรูดเอ่อทอดนะครับแล้วก็พริกแห้งทอดนะครับของเข้ากันเลยพี่น้องกับอ่าผักอิหยังก่อนน้อผักกาดหินนะครับพี่น้องมีบักเขือมานำนะครับแล้วก็มีบักแตงนิดหน่อยหิมาครับมามาแซ่บนำกันบัดทีนี้อื้อก่อนอื่นขอซดน้ำหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออื้อซดน้ำรองคอจักบาดมีแฮงมีแฮงมาครับมาอื้อกินอยากครับมื้อนี้คำใหญ่ๆอืมแซ่บอื้อหือสุดยอดบ่ได้กินโดนแล้วครับ <coughs> ลาบเป็ดบักแตงคำใหญ่ๆไปเลยเปื่อยดีครับต้มอืม มีลาบเป็ดต้องมี ใบมะกรูดทอด อีกอันหนึ่ง ที่ผมเห็น ใบบักมี่ครับ ซดน้ำแล้วมีแฮง แซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด หาลางคนก็แพ้ว่าซั่นครับได้ยินว่า พากันได้หยังกินแลงเนาะครับเนาะ บ่กล้ากัดพริกปานใด ย้านเหี่ยแตกหลาย เปื่อยดีคัก พี่น้อง ยามลมมาเย็นเย็นครับ หนังบ่ค่อยลม สุดยอด ความแซ่บ อืม การบักเขือคือหวานเข้ากันดีแท้ ฮ้อนคักฮ้อนแหน่ ไปอยู่ไสน้อ นั่งในห้องแอร์เบิดมื้อ แบบบ่ได้ใช้ไฟเจ้าของอะนะ <laughs> ค่าไฟผมเดือนนี้พันเจ็ดพี่น้อง จากเดือนที่แล้วห้าร้อยกว่า แต่ว่าก็ ก็น่าจะถูกอยู่ดอกครับ <coughs> เปิดแอร์เนาะ อากาศมันก็ร้อนคักร้อนแหน่เนาะ อื้อหือ แซ่บ เปื่อยดี โอ้ เหี่ยเต็มแล้วพี่น้อง เหงื่อแตกเต็มหน้าเลย ขอบคุณพี่น้องนะครับ คลิปนี้หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ